ตอนเด็กๆเนี่ยชอบมากเลยอะไรที่มันควบคุมได้โดยระยะไกลโดยที่เราไม่ต้องสัมผัสมันนะครับ การเรียนอาชีวะมันก็เติมเต็มในสิ่งที่ฝันของเราเป็นทางตรงเลยอันนี้ ชัดเจนนะครับ ตอนนี้เราก็พิสูจน์แล้วว่าการเรียนอาชีวะเนี่ยมันสามารถสร้าง Product ไปขายได้ทั่วโลกอย่างที่ไม่เคยคิดมาก่อนสักนิดเดียวเลยนะครับ แล้วก็เป็นบทพิสูจน์แล้วว่าการเรียนอาชีวะเท่านั้นครับเป็นสิ่งที่ช่วยเติมฝันให้เราจนถึงทุกวันนี้
ท่ามกลางเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การศึกษาสายอาชีพที่มุ่งเตรียมความพร้อมให้กับผู้เรียนเพื่อประกอบอาชีพเฉพาะทาง ตอบโจทย์แนวทางการทำงานของโลกอนาคต ที่นี่ วิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรี สถานศึกษาสายอาชีพ ที่มุ่งมั่นผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษา ให้มีคุณภาพและมาตรฐาน สอดคล้องกับการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ส่งผลต่อการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ การจัดการศึกษานักศึกษาจะได้รับความรู้จากในห้องเรียน และการติดอาวุธทางความรู้ เพื่อรองรับการทำงานจริง ร่วมกับสถานประกอบการชั้นนำ ในรูปแบบการจัดการศึกษาระบบทวิภาคี วิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรี เปิดสอนหลักสูตรการศึกษาสายอาชีพ ในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส และระดับปริญญาตรี วิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรี เปิดรับสมัครนักศึกษารอบโควตา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่ายอมให้ค่านิยมเก่าๆ มากำหนดชีวิตเรา เลือกเรียนสายอาชีพ เพื่อสร้างอนาคตของเราตั้งแต่วันนี้ ที่วิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรี